สวัสดีครับที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของผมนี้นะครับคือ Toyota Yaris นะครับ Toyota Yaris นะครับเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเปิดตัวมาตั้งแต่ในอดีตคือเป็นรถ 5 ประตูนะครับแล้วก็เป็นรถขนาดเล็ก ซึ่งใช้เครื่องยนต์ 1,500 ในตอนนั้นนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆทั้งเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องของรูปแบบจนกระทั่งตัวนี้ครับ Toyota Yaris ATIV นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Toyota Yaris ATIV เราก็จะเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าเป็นรถ 4 ประตูนะครับในขณะที่ Toyota Yaris ธรรมดาก็จะเป็นตัว 5 ประตู ซึ่งตอนนี้เขาแยก segment กันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าใครที่ชอบรถ 4 ประตู ใครที่ชอบรถ 5 ประตู แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี แต่ที่สำคัญที่สุดคือ Toyota Yaris ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ตัวเดิม 94 แรงม้าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ด้วยเกียร์ด้วยอัตราทดของเขานะครับทำขึ้นมาใหม่ทำให้ตีนต้นของเขาเนี่ยนะครับจัดเรียกว่าเหมาะกับเป็นรถในเมือง เหมาะกับเป็นรถที่ออกตัวได้ดี เหมาะกับรถที่มันเป็นแบบวัยรุ่น ผมได้คุยกับผู้บริหารของทางด้านโตโยต้าเขานะครับ ทางผู้บริหารเองก็พูดถึงว่าที่เขาทำรถตัวนี้ขึ้นมาในลักษณะแบบให้ถูกใจของวัยรุ่น ถูกใจของคนรุ่นใหม่ เป็นเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เริ่มจะรู้สึกว่า ทำไมจะต้องไปซื้อรถในราคาแพงๆ ไม่ว่าจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios Toyota Altis Toyota Camry นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า Toyota Vios นะครับก็ได้เลิกการผลิตไป ซึ่งเป็นรถซีดานแบบ 1,500 ซีซีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีทั้ง Altis ยังมี Camry ยังมีตัวอื่นนะครับ ยังมี CHR อยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ คือต้องการที่จะมาครองใจกลุ่มคน ระดับที่แบบมีขนาดใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กจบใหม่นักศึกษานะครับ หรือคือเริ่มจากนักศึกษาก่อนมาเด็กจบใหม่นะครับ คนเริ่มวัยทำงาน คนเริ่มสร้างตัวนะครับ ครอบครัวขนาดเล็ก แล้วก็คนที่หาเช้ากินค่ำไม่ว่าจะเป็นเปิดท้ายขายของไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ Toyota Yaris เนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ต้องการ แล้วก็ตอนนี้พอทำมาเพื่อที่จะเสริมให้เข้ากับบุคลิกของคนรุ่นใหม่ๆนะครับ นั่นก็หมายความว่า Toyota Yaris ATIV รถ 4 ประตูตัวนี้นะครับ ได้ขยายฐานล้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ทำการ ปรับเปลี่ยนภายในให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เรียกว่าพูดง่ายว่าภายในของเขาเนี่ยนะครับ เข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกเหมือนกับเรานั่งใน Toyota Vios ฉะนั้นพอเราตัดรุ่น Vios ออกไปนะครับ ก็เท่ากับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็น oversize Yaris ATIV Yaris ธรรมดานะครับ ก็จะ oversize ขึ้น เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าในอนาคตเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัว Toyota Yaris 5 ประตูนะครับว่าจะ oversize จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าจากเดิมไหม แต่แน่ๆ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับ Toyota Yaris ATIV นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อป ตัวท็อปของตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า มันให้ความแตกต่างจาก หน้าตาของเขานะครับ การตกแต่งที่เป็น Aero Part ภายนอกนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างตัวแม็กให้มาเบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะคือมาครบหมดทุกองค์ประกอบสำหรับ Toyota YARIS ตัว ATIV ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า Air Dam มีคิ้วข้างทั้งหลายแหล่นะครับ คือให้มาหมด ถ้าเราไม่เอาตัวที่เป็นชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ให้มาพร้อมเบ็ดเสร็จ แล้วก็มีนี่ครับภายในที่ค่อนข้างสวยงาม ภายในของเขาเนี่ยนะครับ มีทั้งตัวหนังสีดำมีที่วางแขนแล้วก็คอนโซลหน้าตัวเบาะที่เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็มี Kevlar ตรงที่เปิดปิดหน้าต่างด้วยนะครับ แล้วก็มี Kevlar ตรงคอนโซลกลางที่เป็นตัวเกียร์นะครับพวงมาลัย3ก้าน แล้วก็เป็นในลักษณะที่เป็นแบบ multifunction นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดนี้นะครับ ให้มาเบ็ดเสร็จเลยครบ คือตัวเบาะเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวที่เป็นหลังคานะครับ หลังคาเนี่ยจะลักษณะเป็นคล้ายๆ แบบเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นร่องไป แล้วก็มีไฟส่องอ่านหนังสืออยู่ตรงกลางทางด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางทางด้านตอนหลังนะครับ เป็นที่นั่งแบบ2บวก3ที่นั่ง แต่ว่ามีหมอนรองคอทุกที่นะครับ นี่คือหน้าจอที่เป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นแท็บเล็ตที่อยู่ตรงกลางนะครับ ฉะนั้นทุกอย่างโดยกราฟิกหรือว่าการดีไซน์ตำแหน่งของ ที่เห็นอยู่นี่ก็ต้องบอกว่า เขาออกแบบมาเพื่อให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเขาเก็บทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าตอนหน้าตอนหลังนะครับ แล้วก็มีแอร์แยกส่วนในตอนหลังด้วย คือภายในเนี่ยกว้างขวางจริงๆนะครับ เรียกว่าเจ้า YARIS ATIV ตัวท็อปเนี่ยนะครับ มาแทน Vios ได้เลย เพราะว่ามีขนาดกว้างขวาง คือหลายคนบอกว่า เอ๊ะยกเลิก Vios ไปทำไม ถ้าเกิดมาเห็นเจ้า YARIS ATIV ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะบอกว่า มันมาแทน Vios ได้จริงๆ เพราะว่ามีขนาดใหญ่โตเป็น oversize นะครับสำหรับที่เป็นอีโคคาร์แล้วต้องถือว่าเขา oversize จริงๆนะครับ YARIS ATIV Premium Luxury นะครับ คือตัวท็อป แล้วก็มีราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีของเขาเนี่ยก็เป็นสีมุกด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมบอกว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ เรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ยให้มาจนครบนะครับ ฉะนั้น บอกได้เลยผมเชียร์เลย ไม่ต้องไป เอาตัวธรรมดาแล้วก็ไปเพิ่มเติมชุดแต่งนะครับ เพราะว่าตัวท็อปให้มาครบหมดจริง ๆ นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่สนใจเจ้า Toyota YARIS ATIV ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ไปดูกันได้ตามโชว์รูมของ Toyota ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ